ASEAN Edition. In this ASEAN edition, we're going to make dishes from different ASEAN nations, including Singapore, Brunei, Malaysia, Thailand, Indonesia, the Philippines, Vietnam, Cambodia, Laos, and Burma.
ช่วง ASEAN Edition ในช่วง ASEAN Edition นี้นินจะมานำเสนออาหารต่างๆที่มาจากประเทศในกลุ่มอาเซียนค่ะ
Welcome to Rin's ASEAN Airways. Today, we're taking you all to Singapore.
ขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่สายการบิน Rin ASEAN Airways เราจะนำท่านไปสู่ประเทศ Singapore ขอให้ท่านมีความสุขกับการเดินทางค่ะ
Hey guys, welcome back to RinsCookbook. Today we're going to be making some Kaya toast, which many people in Singapore and in neighboring countries love to eat for breakfast.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะคะในช่วง ASEAN Edition วันนี้นะคะรินจะมาสาธิตวิธีการทำ Kaya Toast ค่ะ Kaya Toast นะคะก็คือขนมปังปิ้งทาด้วยแยมสังขยาสไตล์มาเลค่ะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะมา Singapore ทำไมมาทานสังขยาสไตล์มาเลจริงๆแล้วตัวกยานะคะก็คือตัวสังขยาข้างในเนี่ยมีจุดกำเนิดเริ่มต้นมาจากประเทศมาเลเซียค่ะ แล้วก็เป็นที่โด่งดังมากเลยนะคะจนลามมาถึง Singapore ค่ะ Kaya Toast นะคะเป็นที่ popular มากนะคะในตอนเช้านะคะส่วนมากจะทานเป็น breakfast นะคะหลายๆคนอาจจะทาเนยบ้างนะคะหรือไม่ทาก็ได้นะคะแล้วก็จะทานกับกาแฟแล้วก็ไข่ลวกค่ะ
Ingredients:
ส่วนผสมและเครื่องปรุงจะอยู่ตรงนี้นะครับ
Egg yolks,
ส่วนผสมแรกเลยนะคะก็คือไข่ไก่อุณหภูมิห้องค่ะเราจะทำการแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันนะคะแล้วเราจะใช้แค่เฉพาะไข่แดงค่ะ
palm sugar,
น้ำตาลมะพร้าวนะคะก็คือน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึกนะคะ
granulated white sugar,
น้ำตาลทรายขาว
coconut milk,
กะทิ
pandan leaves,
ใบเตยสด
your favorite bread.
ขนมปังสไลด์นะคะชนิดใดก็ได้ที่เพื่อนๆชอบค่ะ
We're going to put the measurements in the description box below.
อัตราส่วนจะอยู่ในกล่อง description นะครับ
Let's get started.
เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ
In a saucepan, you're going to add the palm sugar, the granulated sugar, the pandan leaves, and the coconut milk. Then turn the heat to low to medium and stir until the palm sugar and the granulated sugar dissolve.
ในซอสแพนนะคะใส่น้ำตาลทั้ง2ชนิดรวมกันลงไปตามด้วยกะทิแล้วก็ใบเตยสดนะคะทำการคนให้เข้ากันหลังจากนั้นนำไปตั้งบนเตาเปิดไฟเป็นไฟกลางอ่อนนะคะแล้วหมั่นคนเล็กน้อยนะคะเพื่อให้น้ำตาลละลายค่ะ
While you're waiting, beat the egg yolks together in a separate container.
ในระหว่างที่เรารอน้ำตาลละลายเนี่ยนะคะในอ่างผสมที่มีไข่แดงอยู่ทำการตีให้เข้ากันนะคะจนเห็นว่าทุกอย่างเข้ากันแล้วสีค่อนข้างจะเปลี่ยนเป็นสีครีมเล็กน้อยนะคะเป็นการว่าใช้ได้นะคะพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ
When the palm sugar and the granulated sugar are dissolved, turn the heat off. Then strain the mixture.
พอน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ในหม้อนะคะทำการปิดเตาไฟนะคะ แล้วกรองด้วยกระชอนหนึ่งรอบนะคะเผื่อมีเศษน้ำตาลที่ยังละลายไม่หมดนะคะ หรือว่ามีเศษใบเตยที่หลงเหลืออยู่ค่ะ
Pour half of the mixture into the beaten egg yolks, but as you do this, you need to stir quickly and continuously.
พอเรียบร้อยแล้วนะคะ เทครึ่งหนึ่งของตัวกะทินะคะ ลงไปในตัวไข่นะคะ แล้วก็ตีแรงๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีร้อนมากไปในจุดเดียวนะคะ จะทำให้ไข่ของเราสุกได้ค่ะ
Then pour the rest of the mixture in.
พอเห็นว่าเข้ากันดีนะคะ ก็ใส่ทั้งหมดที่เหลือลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ
Strain it one more time, then you're going to remove the bubbles on top.
พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการกรองอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ช้อนฟองออกด้วยนะคะ เผื่อว่ายังมีเศษไข่หรืออะไรนะคะ ยังที่เป็นก้อนๆอยู่นะคะทำการตวงออกนะคะ
Then you're going to put the mixture into a heat-resistant bowl on top of boiling water and stir continuously in one direction for 15 to 20 minutes. A double boiler could work too.
พอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำตัวกระยานะคะนำไปใส่ในอ่างผสมหรือภาชนะนะคะ ที่ทนต่อความร้อนนะคะ เราจะนำไปวางบนหม้อนะคะ ที่มีน้ำเดือดอยู่นะคะ เราจะทำการตุ๋นนะคะ หรือว่าอาจจะใช้หม้อ double boiler ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการกวนเจ้าตัวกระยาเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเวลาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แล้วแต่จำนวนที่เราทำนะคะ พยายามกวนไปทางทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วจะเห็นได้ว่าถ้าเรากวนไปสักพักหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวกระยาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นนะคะ มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะติ๊กมากขึ้นค่ะ
Then turn off the heat when it's done.
หลังจากที่กวนมาได้ประมาณ 15 นาทีนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวกระยาเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นมากแล้วนะคะ แล้วก็เป็น consistency นะคะ ที่สำหรับจะทาตัวขนมปังได้นะคะ เป็นอันว่าเสร็จปิดไฟค่ะ
Then toast your bread.
ในระหว่างนี้นะคะ เราจะทำการย่างขนมปังนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ขนมปังชนิดใดก็ได้นะคะ จะตัดขอบหรือไม่ตัดขอบก็ได้นะคะ ลินจะตัดขอบออกนะคะ หลังจากนั้นนำไปใส่เครื่องปิ้งขนมปังหรือเตาอบก็ได้นะคะ หรือไม่แม้แต่กระทะก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ
Then spread the kaya onto your toast. You can optionally add some butter too. And that's it.
พอปิ้งขนมปังเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมีดนะคะ หรือว่าเป็นไม้พายก็ได้นะคะ ปาดเจ้าตัวกระยาลงไปนะคะ แล้วก็ประกบ2ด้านค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่เป็นเนยก็ได้นะคะ ลงไปในจุดนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับอาหารเช้าค่ะ ถ้าง่ายและอร่อยอย่างนี้นะคะ อย่าลืมลองทำค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
And don't forget to share a photo of what you made with us on Facebook, Instagram, or Twitter with the hashtag RinsCookbook. Thanks.
แล้วเจอกันใหม่ Singapore หวังว่าทุกท่านคงได้รับความสุขจากสายการบิน Rin's ASEAN Airways ทางเราอยากให้ท่านช่วยกันกดไลค์ กด subscribe เจอกันได้ใน Facebook Instagram Twitter และ Google Plus หากท่านผู้โดยสารมีโอกาสได้ทำอาหารตามสูตรของทางเรา กรุณาส่งรูปภาพสวยๆ มาแชร์กับทางเรา และอย่าลืมใส่แฮชแท็กที่ RinsCookbook ด้วยค่ะ หากท่านผู้โดยสารต้องการสูตรของเราเป็นภาษาไทย สามารถติดตามบล็อกเราได้ที่ rinscookbook.blogspot.com แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ So I hope you guys like this video. Please give this video a thumbs up, subscribe, follow me on my Facebook, Instagram, Twitter, and Google Plus, and stay tuned for new videos every week. And until next time, guys, bye!